จำไว้เด้อ โกรธเวลาใด ตกนรกป๋อม เคยตกนรกหรือยัง ใครเคยยกมือ แสดงว่าเข้าใจ นะพูดสั้นๆนะมันจะไม่จบ เนาะ อ้าว ใครเคยเห็นสัตว์นรกบ้างยกมือ อ้าวถามโยม ตากใบใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ โอ้ เอาถามดู สัตว์นรกเป็นอย่างไร
คนที่ใจร้ายค่ะ
ฮะ
คนที่ใจร้ายค่ะ
ใจร้าย
ฆ่าคนได้
ก็น่าฟังอยู่ใจร้ายใช่ไหม เอาฟังสั้นๆนะ เคยเห็นคนหน้าบูดไหม เคยไหม ใครเคยยกมือดิ พระหน้าบูดอันนั้นแหละคือสัตว์นรก แม่ชีหน้าบูดอันนั้นก็คือสัตว์นรก ดูง่าย ถ้าสามีหน้าบูดหน้าบึ้ง <laughs> เครียด เนาะอันนั้นคือสัตว์นรก ภรรยา หรือใครก็ตามทั้งโลกนะ ถ้าหน้าบูดบูดบึ้งบึ้งแล้วก็ อันนั้นคือสัตว์นรก เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราเห็นใครหน้าบูดก็ตามเด้อ ช่วยกันหน่อย ถ้าสมมติว่าสามี ไม่สบายใจอะไรก็ตามหน้ามันบูดบูดบึ้งบึ้ง เครียดเครียด ภรรยาก็สงสารสามีนะ อย่าไปผลักสามีลงนรกขุมต่อไป ฝากไว้ พ่อ แม่กลัว ขึ้นจากนรกเถอะพ่อ บอกสามี ขึ้นจากนรกเถอะพ่อรีบขึ้นเถอะน่ากลัวมาก เห็นไหม อันนี้ภรรยาพยุงช่วยเหลือสามีให้ขึ้นจากนรก ส่วนสามีถ้าเห็นภรรยาหน้าบูดบูดบึ้งบึ้ง <laughs> ก็บอกว่าแม่ขึ้นจากนรกเถอะแม่พ่อกลัว ช่วยภรรยาขึ้นจากนรก แต่ถ้าภรรยาคนใดไม่ต้องพูด มันเรื่องของฉัน สมมติ มีไหม อาจจะมีก็ได้ เนาะโยมพ่อตาพ่อใหญ่เนาะ เราบอกดีๆไม่ต้องพูด ยิ่งโมโหเพิ่ม ก็ไม่ต้องว่าอะไรเธอนะ แม่ตามสบายเถอะแม่ แม่อยากลอยอยู่ในนรกเชิญตามสบาย เมื่อกี้นี้แม่ลอยอยู่ในนรกขุมเล็กๆบัดนี้แม่ลงนรกขุมใหญ่ต่อไป ความโกรธมันเพิ่มขึ้นนะลงนรกขุมใหญ่ต่อไปเลย ตามสบายเถอะไม่ต้องไปว่าอะไร เข้าใจ อันนี้คือทางไปสู่นรก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอานนท์ผู้ใดใครก็ตามถ้าเข้าใจว่าตายแล้วจึงตกนรก นะเข้าใจว่าตายแล้วจึงตกนรก อันนี้เป็นบุคคลผู้หลงอยู่คนหลงนะอานนท์ คนขาดปัญญา คนไม่รู้ไม่เข้าใจความจริง เรียกว่าคนหลง อานนท์ความจริงผู้ที่จะไปตกนรกนั้นต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย จึงชื่อว่าเข้าใจถูกต้องอานนท์ เห็นไหม ตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย <laughs> หลวงตามาพิจารณาหลักธรรมอันนี้นะคนจะเป็นทหารต้องคัดเลือกทหารได้ก่อน แมนบ่ทหาร แมนบ่ เห็นไหม ต้องเป็นทหารก่อนเป็น ใครจะเป็นครูก็ต้องสอบครูได้ จะเป็นนายร้อยต้องสอบนายร้อยได้ก่อน จะเป็นตำรวจก็สอบตำรวจได้ จะไปทำงานบริษัทใดเขารับซะก่อน แล้วเขาจึงนัดมาทำงาน มันต้องเป็นก่อนเป็น ความหมายตัวท่านคือคุณสมบัติพร้อมจึงได้เป็นสิ่งนั้นๆทีนี้คนจะติดคุกมันต้องติดคุกตั้งแต่ยังไม่ติดคุก เห็นไหม พอทำผิดกฎหมายตำรวจจับได้ เห็นไหม เขาดำเนินคดี มันต้องคู่ควรกันอย่างนี้ และในที่สุดสำนวน ส่งอัยการอัยการส่งไปที่ศาล ผู้พิพากษานั่งอยู่บัลลังก์พิจารณา สำนวนนั้นแล้วสมควรอย่างไร ตัดสิน บางทีจำคุกตลอดชีวิต บางทีก็ประหารชีวิต บางทีก็6 เดือนบางทีก็1 ปี5 ปี10 ปี20 ปี เห็นไหม มันต้องติดคุกเพราะศาลสั่งยังไม่เข้าคุกนั่นนี่นะ เห็นไหม มันต้อง ติดคุกตั้งแต่ยังไม่เข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จึงจับตัวบุคคลนั้นเข้าสู่เรือนจำภายหลัง เห็นไหม มันต้องเป็นก่อนเป็น อานนท์ผู้ใดเข้าใจอย่างนี้ชื่อว่าเข้าใจอย่างถูกต้องนรกก็เหมือนกันอานนท์ สงสัยอะไรไหม มีใครสงสัยอะไรไหม ฮะ เสาสงสัยแล้ว สงสัยเยอะ นี่คุณตา ถามเฉพาะเรื่องนรกนี่ เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้ว มันยังมีข้อ หลายๆข้อที่ควรทำความเข้าใจนะ โยมเคยเห็นคนโกรธแล้วลืมยากมีไหม โกรธนานๆเคยเห็นไหม ใครเคยโกรธเป็น1 ชั่วโมงบ้างยกมือดิ ยก อ้าวใครเคยโกรธเป็นเดือนบ้าง มีไหม เดือนหนึ่งยังไม่หายโกรธ บางทีปีหนึ่งยังไม่ยอม นึกขึ้นมาที่ไร มึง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  กูเจ็บใจนัก เคยเห็นไหม ไม่ถามว่าเคยเป็นไหมไม่ถาม ฮะ อันนี้ทำไมเขาจึงเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าแสดงต่อพระอานนท์ว่าอานนท์ ถ้าผู้ใดก็ตามไม่เข้าใจว่าตกนรกทั้งเป็นเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะโกรธปุ๊บจิตลงสู่ภพภูมิของสัตว์นรกทันที แต่ร่างกายเป็นมนุษย์นะ ร่างกายไม่ได้ตกด้วยนะ เพราะทั้งหมดนี้ทั้ง ที่เราอยู่นี้เรียกว่ามนุษยภูมิ ร่างกายนี้เป็นร่างกายของมนุษย์จะไปที่อื่นไม่ได้ แต่ว่าจิตนั้นมันได้ไปได้ทุกภูมิ เพราะฉะนั้นโกรธปุ๊บตกนรกป่อม เห็นไหม ถ้าผู้ใดไม่เข้าใจอย่างนี้อานนท์เขาจะตกนรกอยู่บ่อยๆจริงไหม วันหนึ่งอาจจะ10 รอบ20 รอบ หรือมากกว่านั้น เดี๋ยวก็ลงนรกป่อม เดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ลงอีก เดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ลงอีกจริงไหม คุณตารับรองเลยว่าจริงครับ เห็นไหม พอตื่นขึ้นมาปุ๊บ <laughs> ลงนรกป่อม เห็นอะไรล่ะเห็นถ้วยไม่ล้าง ตัวเองตกนรกป่อมเพราะไม่รู้เรื่องว่าอันนี้คือนรก กูทำให้กินแล้วมึงยังไม่ล้างช่วยกู ให้แต่กูล้างทำให้กินแล้วยังไม่พอ เห็นไหม เคยเห็นไหม <laughs> เนาะไม่ถามว่าเคยเป็นย้ำนะ อาจจะมีก็ได้ นอกจากนั้นเวลาล้างถ้วยทีนี้ <laughs> ลงนรกอีกแล้ว ล้างไปล้างมา <laughs> ตื่นสายเกินไปป่านนี้มันยังไม่ตื่นไม่ช่วยอะไรกู <laughs> แต่ละครั้งลงนรกอยู่ป๋อมกับป๋อมกับป๋อมกับ <laughs> เคยเป็นไหม อันนี้เคยถามเลยนะเคยเป็นไหมนะ เนาะเยอะอยู่ นะอื่นๆยังอีกมากมายที่เราเห็นนะ ไม่ถูบ้านก็ ลงนรกอีก ไม่นึ่งข้าวก็ ลงนรกอีก อะไรอะไรก็ลงแต่นรก เห็นไหม วันทั้งวันลงนรกอยู่อย่างนี้ เวียนลงนรกอยู่บ่อยๆอยู่เป็นประจำเพราะความไม่เข้าใจแห่งธรรม เห็นไหม ไม่เข้าใจในธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้อานนท์ถ้าผู้ใดไม่รู้มันจะลงบ่อยๆบางทีจะกินข้าว ขนาดจะกินข้าวยัง <laughs> ลงนรกก่อนกิน ป่านนี้ยังไม่มา เห็นไหม กินไปกินมา ลงนรกกินข้าวด้วย สัตว์นรกก็กินข้าวเป็น มึงจำไว้มึงจำไว้ ขนาดกินข้าวอย่าลงนรกสอนอีก สัตว์นรกก็สอนเป็น มึงจำไว้ รู้จักเวลาหน่อย เห็นไหมสัตว์นรกเป็นอย่างนั้น เนาะ นอนไปนอนมาพอนึกถึงปุ๊บ <laughs> ลงนรกอีก ทำการทำงาน <laughs> อีกลงนรกอีกสัตว์นรกทำงาน น่าคิดไหม ก็จะทั้งวันนะ พอตกตอนเย็นๆมา สัตว์นรกหายใจยาว เคยเป็นไหมกูเครียด เห็นไหม ในขนาดตาอย่างเดียวนะลงนรกอยู่บ่อยๆนะนี่นะ ทางหู เดี๋ยวคนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูดพูดไปพูดมาตัวเองไม่พอใจ พอได้ยินปุ๊บ กูเบื่อ กูเบื่อ สัตว์นรกบ่น เห็นไหม บางทีเพื่อนในร่วมงานพูดปุ๊บ ส่ายหัวเลย ตกนรกอยู่อย่างนี้ บางทีเจ้านายดุบางทีคนนั้นพูดไม่ดีบ้างตัวเองก็ลงนรก โง่ไหม โง่ไหม โง่บอ โง่ไหม หลวงตาไม่ได้พูดนะ โยมพูดเอง เข้าใจ เพราะฉะนั้นเด้อทั้งหมดนี้พูนทางลงนรกทั้งสิ้น เห็นไหม แต่พูดข้อเดียวนี่นะมันจะไม่จบเห็นไหมนะ จักเท่าใดเลยเวลาเกือบบ่ายสามแล้ว มันจะถึงไหนนี่ <laughs> เนาะ สมมติว่านอกจากนั้นอีกทางหูก็เหมือนกันนะตกนรกได้นะ ทางจมูกก็อาจตกนรกได้ เพราะกลิ่นเหม็นโชยมา เห็นไหม ไม่พอใจกลิ่น อันนี้ก็ตกนรกป๋อม แต่ขุมไม่ใหญ่เหมือนทางตากับทางหู กลิ่นนั่นนะ บางทีขนาดชิมรสดู เห็นไหม ไม่พอใจรส เค็มจะตาย ไปว่าคนทำตัวเองไม่ได้ทำอะไรแถมไปติอีก ตำหนิอีก ไอ้คนทำก็ตั้งใจทำอร่อยใช่ไหม ไอ้คนกินก็น่าที่จะโอ้ยสาธุขอบคุณมากๆนะคุณนะ ถ้าเมียทำก็แม่ขอบคุณมากๆนะแม่นะน่าจะว่าอย่างนั้น เค็มจะตาย ผู้เป็นภรรยาได้ยินปุ๊บตกนรกทั้งคู่เลย <laughs> เนาะ พอผัวชิมปุ๊บตกนรกป๋อม เค็มจะตาย พอภรรยาได้ยิน บ่อยากสแตกก็แล้วแต่สิไผตัว เนาะ บางคู่มันเป็น ผัวก็ตกนรกเมียก็ตกนรก นี่อยู่กันอย่างนี้ก็มีเพราะไม่เข้าใจว่า นรก คือ เป็นอย่างไร นี่พระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนี้นะ เนี่ย สรุปซะเนาะ สาธุหลวงตาจะได้อิ่มใจ เดี๋ยวจะหาว่าพระเทศไม่เป็น ฟังพระเทศมามากต่อมากยังไม่รู้นรก เนาะ หลวงตาก็เทศทุกปี ญาติโยมยังงงอยู่แสดงว่าหลวงตาก็เทศไม่เก่ง เทศไม่ชัดเจน <laughs> ไม่แจ่มแจ้งครูบาอาจารย์ประโยคเก้าเทศก็อาจจะไม่แจ่มแจ้งเพราะงงอยู่เข้าใจนะ ตายเพราะจิตดวงนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้เลยว่าจิตเตสังกฤเถทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองจำหวังทุกขตินรกเต็มเต็ม เห็นไหม เพราะฉะนั้นคนจะไปสู่นรกต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายอย่างนี้ <laughs> เนาะ หลวงตาลองถามใครต่อใครบางทีนะถามผู้ว่าก็เคยถามอยู่ ท่านผู้ว่าเป็นผู้ว่าเนี่ย เป็นยังไงบ้างเนาะ จิตใจสบายดีอยู่หรือหลวงตาก็ถามอย่าง บางครั้งก็สบายดีครับบางครั้งก็หงุดหงิดครับ เดี๋ยวคนนั้นต้องการอย่างนั้นเดี๋ยวคนนี้ต้องการอย่างนี้มันวุ่นวายไปเลย ผู้ว่าก็ตกนรกเหมือนกัน เห็นไหมไม่เลือกนะ หลวงตาก็เลยบอกว่าเราทำงานด้วยปัญญาจะไม่เป็นอย่างนี้ท่านผู้ว่า ถ้าทำงานด้วยตัณหาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ทำงานด้วยปัญญาไม่เป็นอย่างนั้นครับครับครับผู้ว่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะจึงเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ เรื่องนรก จิตผู้ใดใครก็ตามตกนรกนะ มันเสียหายไปหมดเลย ทำงานทั้งวันบางคนข้าราชการบางคนเนี่ยนะ หลวงตามันก็คุ้นเคยหลายคนอยู่ <coughs> พอทำงานทั้งวันเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่ก็อึดอัดหงุดหงิด เดี๋ยวก็ดูเวลา นานเหลือเกินเมื่อไหร่จะถึงเวลาเลิกสักที เลิกงานสักที ทำไปบ่นไปทำไปบ่นไปหงุดหงิด ตกตอนเย็นมา บางทีก็ เพื่อนเพื่อนร่วมงานทำแล้วตัวเองไม่สบายใจหรือเจ้านายตำหนิติเตียนบ้างเครียด ก็ ตกนรกเต็มเต็ม แทนที่จะทิ้งก็ไม่ทิ้งบางคน เอาความโกรธนะไว้ในจิตตัวเองก็กลับไปบ้าน พอไปถึงบ้านแล้ว พูดยังไง วันนี้อย่ายุ่งนะ อารมณ์เสีย เห็นไหม ตกนรกตั้งแต่ที่ทำงานกลับไปบ้าน ก็ยังตกนรกอยู่ เห็นไหม ฝากไว้เด้อ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรญาติโยมแม่ชีทุกท่านอย่าเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปเด้อฝากนะ หลวงตาไม่ฝากอย่างอื่นหรอกอย่าโกรธ อย่าเกลียดคนอย่าชังคน อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคนฝากไว้เด้อ <laughs> ฮะ ใช่ก่อน คันเศร้าแม่นบ่ โอ้พ่อใหญ่ปายังงงอยู่นี่ฟัง ถามต่อไปวิธีขึ้นจากนรกทำยังไงทีนี้ เมื่อมันตกจิตตกนรกแล้วเราจะทำอย่างไร เอาผู้หมวดป๋า ให้จังไดล่ะ
ฝึกสติครับผม
ฮะ
ใช้สติครับผม
ทำยังไง
โกรธหนอโกรธหนอ
นั่นเห็นไหมทหารยังตอบถูก โกรธหนอโกรธหนอว่างั้น ถามไผ่น้ออีกบานเนี่ย โกรธหนอโกรธหนอเอาสติตั้งไว้ที่ไหน เอาถามโยมตัวนี้ก่อน หนอ ฮะ เอาไว้ที่ไหน เอาไว้ที่ใจ ใจเหรอ หัวใจ <laughs> จำไว้ นะ เอาไว้ที่ต้นจิตต้นใจนะก็ตรงที่หัวใจเนี่ยใต้ราวนมข้างซ้ายเนี่ยกำหนดลงตรงนี้วิธีขึ้นจากนรกจำไว้เด้อ นอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตามกินอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตาม ทำอะไรอยู่ก็ตามถ้ารู้สึกว่าโกรธปุ๊บ ให้รีบขึ้นจากนรก วิธีขึ้นจากนรกก็ทำดับความโกรธ วิธีดับความโกรธเราจะใช้หลักอะไรตะทางขปหาร เห็นไหม นี่นึกมาที่หัวใจเนี่ย หงุดหงิด ก็แสดงมันนรกขุมน้อย ถ้าเพิ่มอีกนรกขุมลึกต่อไป ขุมใหญ่ต่อไป ถ้าหากว่าจนสั่นเลย ก็แสดงว่า นรกขุมลึกเลย เห็นไหม นี่เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นวิธีขึ้นจากนรกก็คือดับความโกรธ เอาความโกรธออกจากจิตจำไว้เด้อความโกรธไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความโกรธ